สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟท์ครั้งนะครับ เย่อ่า อันนี้เป็นลิงโจ๊กเกอร์นะครับ ก็จะเป็นสายรองของลิงโจ๊กเกอร์ในบล็อก อ่า VBT ศูนย์สี่ นั่นเองก็คือสายชวัตชิลดราก้อนนั่นเองนะครับ ก็ ค่อนข้างจะเล่นป่วนป่วนประสาทฝั่งตรงข้ามนะแบบ หงุดหงิดเล่นเจอแล้วหงุดหงิดนะไม่ได้มันก็เก่งนะมันก็เล่นได้แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบ อ่าเทียบกับดีลิเตอร์ก็คงจะพูดตรงๆว่าต้อง drop กว่าอยู่แล้วนะแต่ว่า มันก็ไม่ได้แย่นะจริงๆก็ถือว่าโอเครับได้ ถือว่ารับได้เป็นเล่นเป็น deck ที่เล่นสนุกเล่นแล้วชอบชอบปวนปวดหัวฝั่งตรงข้ามมันก็ถือว่าเป็น deck ที่เข้ามือดีๆนะฮะมา เริ่มกันนะครับ ตัวเริ่มใช้เป็นอะไรก็ได้นะ มันจะเป็นดีลิเตอร์ก็ได้ลุจิก็ได้จะใช้เป็นใครก็ได้แต่ว่าแน่นอนนะครับ มันตรงสายได้แล้วก็ต้องตรงสายซะหน่อยนะครับ ก็เลยใช้เป็นเจ้า อ่าไมโครโฮดาโกคิดนะครับ ก็ตรงสายซะเลยนะฮะ <laughs> เออครับจั่วนั่นแหละไม่มีอะไรอื่นหรอก skill โอเค van เกรดสามยืนตัวหลักนะครับ คุณพ่อจะใช้เป็นชวัตชิลดราก้อนนะครับ เป็นเกรดสามมี force ยืนหนึ่งหมื่นสามพัน skill active Vanguard มา turn counter blast หนึ่ง เลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบไปบายคว่ำนะครับ อีก skill หนึ่ง active Vanguard เหมือนกัน counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่ง อ่า soul blast เกรดสามนะ counter blast หนึ่ง soul blast เกรดสามหนึ่งใบ อ่า หงายการ์ดในใบคว่ำของคู่แข่งทั้งหมด และคู่แข่งจะไม่สามารถ call การ์ดใบนั้นได้ จนจบ turn คู่แข่ง เป็นท่าที่ กวนมากๆของมันนะครับ ก็ อ่ามันจะยังไงดีล่ะ เราจะบายเทคนิคของมันก็คือเราจะบายคว่ำเขาไปเรื่อยๆ ตั้งแต่เกรดหนึ่งเกรดสองเราบายคว่ำได้ก็บายคว่ำไปเรื่อยแล้วเพื่อนขึ้นเกรดสามครั้งที่สองเมื่อไหร่ปุ๊บ counter blast หนึ่ง soul blast เกรดสามทิ้ง หงาย แล้วฝั่งตรงข้ามจะไม่สามารถ call ได้อาจจะ เขาอาจจะลำบากตรงที่ไม่สามารถจะ call rear ได้เลย แล้วอาจจะเอา rear อาจจะ call ได้แค่เกรดหนึ่ง หรือ trigger แล้วเอา van ตีอย่างเดียวแล้วก็จะกาดเขาได้ง่ายๆอาจจะเหลือมือเก็บไว้เยอะนั่นเองแล้วก็ขึ้น turn ต่อไปถ้าเขามีแค่เกรดหนึ่งเราก็บายเกรดหนึ่งเขาทิ้งแล้วเราก็กด skill ใหม่ถ้ากดได้นั่นเองนะฮะ เป็นท่าที่ปวดหัวดีนะ เกรดสามใช้เป็น common นะครับของบล็อกนี้เป็น อ่านอสตรอมดากอนเป็นเกรดสามพลังหนึ่งหมื่นสามพันไม่มี force นะครับ ติดไซเบอร์ดากอนนะฮะ ทั้งชวัตชิวทั้งตัวมันติดไซเบอร์ดากอน skill ง่ายๆของมัน skill เดียวนะครับ auto ในช่อง rear guard เมื่อลงสนาม ถ้า vanguard เราเป็นไซเบอร์ดากอน เลือก rear guard เกรดสองหรือสูงกว่าคู่แข่งหนึ่งใบไปบายคว่ำ แล้วก็ retire ตัวมันหงายหนึ่ง dam มันสามารถลงมาปุ๊บเอาฝั่งตรงข้ามไป bind คว่ำแล้วไม่กด cost retire เพื่อไม่ได้หงาย dam ก็ได้นะ retire กับ skill bind มันคนละ skill กันนะครับ skill ถ้าถ้า retire จะได้หงาย dam แต่ถ้าลงมาบายเฉยๆแล้วไม่ retire ตัวมันก็จะไม่ได้หงาย dam แต่ว่าได้ลงมาบายนั่นเองก็เป็นตัวที่ค่อนข้างจะโอเคตัวหนึ่งนะฮะชวัตชิวเกตสองนะเรียกง่ายๆนะที่เกียจจำชื่อมัน <laughs> อ่าเป็นตัวที่ช่วยในการที่จะทำให้เราบายฝั่งตรงข้ามได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะอ่าไม่ใช่บายสิหงายการ์ดในบายได้ง่ายขึ้นนั่นเองก็พลังหนึ่งหมื่น shield ห้าพันนะครับ auto vanguard rear guard เมื่อจบการต่อสู้อยู่นี้โจมตี Vanguard ไม่ใช่สิเมื่ออยู่นี้โจมตี hit Vanguard เปิด top deck กี่ใบนะห้าใบ หาการ์ดที่ติด Cyber Dragon หนึ่งใบที่เป็นเกรดสามเอามา ride ทับในช่อง van ในสภาพ rest แล้วก็สับกอง หมายความว่าไงหมายความว่าเราก่อนที่จะเอาตัวนี้ตีเราต้องเอา van ตีก่อน <laughs> van ตีปุ๊บเพราะว่าถ้าถ้าไอ้นี่ตีแล้ว van ไม่ตีปุ๊บแล้วไปเปิดเจอเปิดห้าเจอสามมา ride มันจะ ride ในสภาพ rest ทันทีเพราะฉะนั้น Vanguard เราจะไม่ได้ตีนะครับเราจะเสียมือไปสองใบหรือหนึ่งใบนะถ้าถ้า van เป็นเกรดหนึ่งเอ้ยเป็นเกรดสองก็จะเสียใบหนึ่งถ้าเป็นเกรดสามก็เสียมือสองใบนะเพราะว่าไม่ได้ได้เช็คนั่นเอง <laughs> อ่าคุณพ่อใช้ตัวนี้สามใบนะครับ เป็นตัวใหม่นะในกล่อง common อ่าลู Metal Coat Dragon พลังหมื่น shield ห้าพัน skill auto vanguard rear guard เมื่อลงสนาม ถ้าจำนวนการ์ด rear guard ของเรามีมากกว่าคู่แข่ง soul blast หนึ่งตัวมันจะบวกหมื่นหรือบวก shield หมื่นไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ text vanguard rear guard นะ text rear guard ในช่อง guardian ก็เอามาช่วยการ์ดหนาได้แล้วก็เอามาช่วยตีแรงได้ เพราะว่า deck เนี้ยมันอืม soul มันไม่ได้ใช้เท่าไหร่ มันใช้แค่แค่ตัวนี้กับอีกตัวหนึ่งที่ใช้ soul แล้วไม่นับไม่นับเกรดสามที่ที่ถอด soul เกรดสามนะ แล้วตัวนี้มันแค่สามใบก็เลยโอเค เอามาตีแรงๆ ช่วยตีช่วยการ์ดได้อ่ะอีกตัวนึงที่ใช้ soul นะเยลี่นั่นเองนะครับ ก็ยังติดไว้อยู่นะ เกรดสามพลังหมื่น เกรดสองพลังหมื่น shield ห้าพันนะครับ auto rear guard เมื่อลงสนามถ้าเรามีถ้า rear guard ฝั่งตรงข้ามมีสองใบหรือน้อยกว่าอ๋อไม่ใช่ ถ้า rear guard ของเรามีมากกว่าคู่แข่งตัวมันจะบวกสี่พันอีก skill หนึ่งนะครับ auto และ vanguard rear guard เมื่อมันโจมตี hit van soul blast หนึ่งเอา rear guard หนึ่งใบของคู่แข่งไปบายคว่ำถ้าบายคว่ำไม่ได้ จะได้จั่วหนึ่งแทน ก็เป็นตัวขู่ฮิตจั่วต้นเกมอ่าตัวเกรดหนึ่งของชวัตชิวนะครับ พลังแปดพัน shield หมื่น continue ในช่อง rear guard ใน turn เรา ถ้าคู่แข่งมี rear guard สองใบหรือน้อยหรือน้อยกว่า แถวแนวนอนเดียวกับมัน ก็คือแถวตัวมันแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้จะได้รับพลัง สี่พัน นั้น สี่พัน นั่นเองก็เป็นตัวช่วย buff พลังง่ายๆนะครับ แต่ว่า buff ในแนวนอนนะฮะ อีกตัวหนึ่งเป็นตัวใหม่นะ ตัวนี้จริงๆคุณพ่อเห็นคนไปใส่ใน Deleter เยอะนะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะ deck Deleter คุณพ่อค่อนข้างจะห่วง dam มากๆ คุณพ่อเลยไม่อยากจะเอาตัวนี้ไปใส่นะ และและ deck เนี้ยมันถ้าถ้าเราได้บายความเขาเยอะๆ มันค่อนข้างจะเก่ง เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้คุณพ่อเลยค่อนข้างจะเอามาใส่กับ deck นี้แทนนะครับ เป็น Deleter เจก้านั่นเองนะครับ พลัง เจ็ดพัน shield หมื่น auto rear guard เมื่อลงสนาม counter blast หนึ่งกิน rear หนึ่งใบ กิน rear ของเราหนึ่งใบนะ เอาการ์ดทั้งหมดในแถวนั้นตั้งเดียวกับคู่ในแถวนั้นตั้งเดียวกับตัวมันของคู่แข่งไปบายคว่ำก็จะได้ใบคว่ำสองใบที่เป็นเกรดสองและเกรดหนึ่งนั่นเองค่อนข้างจะชอบตรงที่มันสามารถเอาเกรดสองเข้าไปบายได้ง่ายๆนะ ใส่ตัวของ ที ดี อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นไกอัสนั่นเองก็มันมันฟรี คอร์สมันฟรีเลยใส่ไว้ auto rear guard เมื่อจบการต่อสู้หินโจมตี van retire ตัวมันทิ้งมือหนึ่งใบ จั่วหนึ่งแล้วก็เอา rear คู่แข่งหนึ่งใบที่เป็นเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าไปบายคว่ำก็เอามาช่วยบายคว่ำอีกตัวหนึ่งแถมได้เปลี่ยนมือด้วย แล้วก็ตัวช่วยตีอีกสองใบนะครับ เป็น Breaking Deleter กระดักโปลิโอเป็นตัวของ ที ดี ซึ่งถ้าไม่แต่ตัวนี้อาจจะไปเพิ่มเกรดสามอาจจะไปเพิ่ม delete เกรดสามก็ได้ แต่ว่ามันก็เล่นได้อาจจะไปเพิ่มเพิ่มเกดอก็ได้ หรือจะไปเพิ่มใครก็ได้เพราะว่ามันบายความได้ง่ายๆไงอ่าแต่ว่าคุณพ่อไม่ได้ใส่เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่ติดธีมนั่นเองนะครับ <laughs> เหตุผลก็เหตุผลว่ามันเป็น deck ที่คุณพ่อจัดเพื่อชวัตชิลและเกรดสามมี deleter ได้ยังไง นั่นแหละเหตุผลไร้สาระมาก แต่ว่าอย่างที่บอกนะ deck คุณพ่อเป็น deck ที่ติดธีมและส่วนใหญ่นะครับ อย่างที่ก็เลยแนะนำแทนว่าถ้าถ้าอยากเพิ่มก็เอาสองตัวนี้ออกแล้วไปใส่ไปใส่เกดอแทนได้ หรือเกออนก็ได้แล้วแต่ แต่ว่าถ้าแนะนำนะใส่เกดอดีกว่า เพราะว่ามันมันสามารถต่อให้มันเกดอขึ้นมันก็ blast soul แล้วก็เอา rear คู่แข่งหนึ่งใบใบความเลย ถึงแม้จะไม่ได้ delete ก็ยังได้ใบความ แล้วก็ ride ใหม่ไป ride เป็นอ่า ride ใหม่เป็นชวัตชิวมันก็ยังสามารถ blast soul เกรดสามได้ไง แล้วก็ได้ force สองครั้ง อ่ะ ยาวลืมลืม skill ตัวมาแล้วมั้ง Vanguard rear guard นะครับ ถ้าคู่แข่งมี rear guard สองใบหรือต่ำกว่า ตัวมันจะบวกสี่พันง่ายๆเลยถ้วยตี ตีหมื่นสองแล้วก็ trigger trigger Deleter คุณพ่อจะใส่เป็น draw trigger หกใบนะครับ ก็จะใส่ draw พี จี สี่ แล้วก็ draw ธรรมดาสองนะครับ เป็น deck ที่ค่อนข้างจะใช้มือเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นก็เลยติด draw ไว้หกใบ แล้วก็ใส่ cri ไว้หกใบนะครับ เป็น draw หก cri หกแบบง่ายๆเลย ชุบ แล้วก็แน่นอนนะฮิวสี่ใบนั่นเอง โอเค deck นี้ก็อย่างที่บอกไปมันไม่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 มี combo อะไรยุ่งยาก ก็แค่บายแล้วก็บายแล้วก็บายความเขาอย่างเดียว บายเขาได้เยอะที่สุดเท่านั้นแหละ quest ของมันคือบายล้วนๆนะฮะ ขึ้นหนึ่งไม่ได้ fix ไม่ได้ fix อะไรเยอะ อาจจะอาจจะขึ้นหนึ่งเป็นไอตัวนี้เลยก็ได้ เพราะว่า Vanguard rear guard ถ้าฝั่งตรงข้ามมี rear น้อยกว่าสองใบซึ่งเกรดหนึ่งเขาไม่น่าจะปูบอร์ดเยอะ มันก็จะตีอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพัน หรือถ้าต่อตูดตัวหนึ่ง ก็จะเพิ่มพลังก็ถ้าต่อตูดก็จะไปต่อเป็นไอ้ตัวนี้เพราะว่า มันจะได้ buff ทั้งแถวแนวนอนมันก็จะเป็นแถวที่ boost แรงได้ แต่ว่าจริงๆเขาก็ไม่ค่อยไม่ค่อยกาดหรอกอ่ะขึ้นสอง ขึ้นสองก็แน่นอนนะ deck นี้ เกียรี่ เกียรี่ ฝั่งตรงข้ามมีสี่ใบหรือต่ำกว่าบวกสี่พัน แล้วก็อีกสักตัวหนึ่งก็เป็นตัวนี้ กรุบๆง่ายๆนะฮะ ฝั่งตรงข้ามมีสองใบหรือต่ำกว่าแถวแนวนอนในกับมันบวกสี่พัน อืม ฮิตจั่วฮิตจั่ว ฮิตยิงฮิตจั่ว ฮิตยิงฮิตจั่วแล้วแต่ ขึ้นสาม อ่าอีกอีกกรณีหนึ่ง อาจจะไม่ลงเกียรี่ตัวนี้ อาจจะไปลงชวัตชิลเกตสองก็ได้ แล้วก็ ตีแวน ตีแวนหรือ ตีแวน คีพลัง ตี ฮิตมี skill แต่คีพลังนี่นะ แต่อันนี้ฮิตมี skill หรือเออ เพราะว่าเกตสอง buff อยู่แล้ว บวกสี่พันอยู่แล้วเหมือนเดิม แล้วแต่ ถ้า hit hit ก็เปิดห้า หามา ride จริงๆมันมัน ride เป็นอะไรก็ได้นะเพราะว่ามัน ride เป็นไอ้นี่มันไม่ได้ force ก็จริงแต่ว่ามันสามารถถ้าฝั่งตรงข้ามมันยืนเกตหนึ่งเราก็ยืนหนึ่งหมื่นสามพันในนอกใน turn ฝั่งตรงข้าม ถึงแม้แต่ไม่ได้ force เพราะว่า turn ต่อไปเรา ride เป็นสวัสชิลเราจะมี soul ที่เป็นเกตสามอยู่แล้วแต่ให้ดีก็คือถ้ามัน ride เป็นสวัสชิลได้ก็สวัสชิล แล้วก็ force force อาจจะลงข้างก็ได้ deck นี้ไม่ได้ลง van ก็ได้ ride เป็นสวัสชิล force ข้างอ้าวจากหมื่นสี่กลายเป็นสองหมื่นสี่เฉยเลยนะฮะ สองหมื่นสี่ van <laughs> สองคลิก็เป็นตลกตลกท่าปวดหัวท่ามันกวนกวนประสาทอะ อ่ะแล้วก็แค่นี้แล้วก็ต่อจากนี้ไปก็จะเป็นการ แห่โดยการที่จะไป ride ride สามใหม่ขึ้นสามอีกทีนึงถ้ามีละสามอีกทีก็ขึ้นสามไปได้เลยแล้วก็ force อันนี้อาจจะให้ van ก็ได้เพื่อที่จะให้มันตีแรง อ่ะแล้วก็กดถ้ามี blast เหลือเพราะไม่ได้ใช้ blast เลยเนี่ยต้นเกมก็ blast หนึ่งเอาไปบายแล้วก็ อาจจะลงไอ้เจ้าตัวนี้มาช่วย blast หนึ่งกินอาจจะกิน ดูมือแล้วกันว่ามือเรามีอะไรอาจจะไอ้พวกตัวเนี้ย มันไม่ค่อยใช้ใช้แล้วเพราะว่ามันขึ้นเป็นสามแล้วอ่ะ เราจะใช้อีกก็ได้นะแต่ว่าแล้วแต่ชอบละกันก็อาจจะกินไอ้นี่ก็ได้หรืออาจจะกินไอ้นี่อาจกินไอ้นี่ไป ก็บ่ายก็อยู่ที่ว่าแถวแนวกับมันอ่ะมีตัวที่น่าตัวไหนที่น่าที่น่าเอาไปบายอย่าง ถ้าสมมติเขาไปลงฝั่งตรงข้ามเป็นรอยัลพาลาดินอย่างเงี้ยอ่ะฝั่งตรงข้ามเป็นบัตเตอร์เบด deck มันต้องเล่นกับบัตเตอร์เบดนี่ บายทิ้ง แค่นี้เองแล้วก็ลงใหม่อ่ะลงเป็นเกียรี่ ลงมาปุ๊บฝั่งตรงข้ามมีสองใบต่ำกว่าอ่ะสี่พัน ตัวนี้ buff ให้สี่พันอยู่แล้วอ่ะสี่พันสี่พัน ตัวนี้อาจจะยังไม่ต้องกดก็ได้ถ้าเขามีบายไม่เยอะ หรืออาจจะไม่ได้ตัวสำคัญอ่าถ้าหมดสมมติว่าถ้าเรามีเกรดสามบนมืออย่างเงี้ย อีกสักใบหนึ่ง แล้วฝั่งตรงข้ามเล่นรอยัลอย่างที่บอกนะมันค่อนข้างจะอธิบายง่ายถ้าเป็นรอยัล มันต้องเล่นกับบัตเตอร์เบดอยู่แล้ว คุณกด skill ทิ้งไปเลย ผมไม่ให้คุณเล่นบัตเตอร์เบด blast หนึ่ง soul หนึ่ง หงายหน้าใน bind แล้วก็ turn ต่อไปห้าม call call บัตเตอร์เบดไม่ได้ฝั่งตรงข้ามเล่นรอยัลก็แทบจะร้องไห้แล้ว อันนี้ตีอ่ะถ้ามีต่อตูดก็เก่งขึ้นถ้าไม่มีต่อตูดไม่เป็นไรอันนี้ก็ตีต่อ อันนี้ก็ตี hit มี skill hit bind hit ก็ bind ตัวหนึ่ง bind ตัวหนึ่ง bind ไปเลย bind เป็นเบนิเวีย <laughs> ร้องไห้ฝั่งตรงข้ามกรีดอะกรีดกรีด โอเคก็น่าจะเป็น deck ที่ deck profile เร็วๆหน่อยนะเพราะว่ามันไม่มี combo นะมันเป็นแค่การที่จะ bind bind แล้วก็ bind เข้าไปเรื่อยๆนะครับก็ น่าจะเข้าใจได้นะฮะไม่น่าจะงงอะไรเพราะว่า ดังที่ตามสไตล์ delete อะตามสไตล์ลิงก์อะไม่ใช่ตามสไตล์ delete ตามสไตล์ลิงก์มันเป็น deck ที่ control เน้น อันนี้มันเป็น control ในการยิง ยิงแล้วก็ห้าม call มันก็จะเล่นอยู่แค่นี้ยิงพยายามดูศึกษา deck ฝั่งตรงข้ามถ้าเรารู้ deck ฝั่งตรงข้ามต้องใช้ตัวอะไรเยอะ มันก็จะดีกับเรามากยิ่งขึ้นอย่างสมมติ อ่ารอยัลพาลาดินอาจจะเป็นบัตเตอร์เบด เนโอเนต้าอาจจะเป็นพวกที่เสกโทเค็นได้หรือแต่ว่าค่อนข้างจะยากเพราะว่าอาจจะกันพวกไควานหรือพวก อ่าตัวเกรดสองที่ ซิซิเลียไม่ใช่ซิซิเลียเกรดสองที่มันสามารถ call token ได้ฟรีๆพวกนี้หรือ ไปเจอพวก protect ก็อาจจะไปเอาเอาไปพวกตู้ยาจาก โรงพยาบาลกันดั้มของแองเฟไปบายเพื่อที่จะให้เขาเล่นยากหรืออาจจะเป็นพวกแฟรงเกนพวกหนอนแมงช้างของเนของ เมกาโคโลนีโกพาลินอาจจะเป็นพวก อ่า อ่าไอ กระต่ายกระต่ายเกรดหนึ่งที่มันลงมาได้จั่วได้ไงแดมอ่าอันนี้อาจจะเป็นเล่นกับเกรดหนึ่งแทน เกรดสองอาจจะกันพวก เบนิซีอ่าไม่ใช่เบนิซีเกรดสองที่ ไอลงมาหาพวกได้อะไรพวกนี้ก็ หรืออาจจะ ไอเจ้า ซักกันมออะไรพวกนี้แทน ถ้าเป็นไดเมนชันก็อาจจะเป็นพวกไดซอรัสไดซอรัสค่อนข้างยากเพราะว่ามันมันจะเข้า soul เลยอาจจะไปกันพวก ไดมอนด์เอสพวก ไดดากอนที่บวกพลังได้ง่ายๆหรือไอ้พวกเกรดหนึ่งที่ตีฮิตยัด soul จั่ว อย่างอะไรกัน จะหมดจะหมดทุก clan แล้วมั้งเนี่ย <laughs> อ่าออราเคิลออราเคิลอาจจะกันพวก เมกัสเรคแทงเกิล เฮกซากโกมอล อะไรพวกนี้นะเฮกซากโกมอลไม่ใช่สิเฮกซากโกมอลเป็นเกรดสามอาจจะเป็นกันเรคแทงเกิลอาจจะไปกันพวกตัวสีแดงที่มันห้ามที่มันห้ามเสพอะไรพวกนี้ก็ได้ก็อยู่ที่ว่าฝั่งตรงข้าม deck อะไรมันจะค่อนข้างจะถ้าเราบายได้ถูกตัวมันจะเป็น deck ที่เก่งมากๆฝั่งตรงข้ามจะปวดหัวมากๆนั่นเองนะครับก็ไปลองเล่นกันได้นะครับกับชวาชิลดราก้อนนะฮะวันนี้ก็สั้นๆนะเพราะว่าอย่างที่บอกนะคิดไปแล้วมัน deck มันไม่ค่อยยาวเพราะว่า ถ้ามันไม่เยอะ มันไม่เยอะเหมือนกับไอ้สอง deck ที่ทำครั้งที่แล้วสองสาม deck ที่ทำครั้งที่แล้วนะเพราะว่าอันนั้นอธิบายเยอะท่าเยอะ combo แยะนะอันนี้ก็ธรรมดาธรรมดานะฮะโอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ละกันขอบคุณมากนะสำหรับชม เขียนยังไงคุยข้างล่างได้นะครับ ถ้ายังไม่เข้าใจจริงๆก็ลองถามได้นะคุณพ่อจะไปตอบให้ถ้ามีเพื่อนๆไม่ตอบก็ ขอบคุณมากๆละกัน วันนี้ขอบคุณมากนะฮะ สวัสดีครับ